ก็ สวัสดีทุกคนนะคะ ถ้าใครอยากเติมเกมก็ ไปซื้อบัตรกาลีน่ามาได้เลยนะเพราะเราเพิ่งเติมเองนะ แต่ตอนนี้เพชรเหลือสิบแปดเพชรแล้วอะอายเขาอะ <laughs> ก็ตอนนี้นะเหลือ เดี๋ยวเราจะไปซื้อบัตรกาลีน่ามาเพิ่มนะ เอ้า โทษโทษเข้ามาผิด เดี๋ยวไปรับของก่อน เอาเอาเอาขอโทษโทษโทษค่ะทุกคน ไม่ไม่รับเลย ทำไมมีเนี่ยอะไร อ๋อ ทำไมมีจดหมายคือของอะไร อ๋อเป็นปืน skin นี้ โอ้ มีมีมี เยอะเกินไปนะวันอังคารแล้วนะวันนี้ ก็เดี๋ยวจะมาเล่นหมาป่าเดียวดายสักสองตานะจ๊ะ ถ้าใครอยากให้เล่นโหมดทั่วไปก็คอมเมนต์มาได้นะ ก็ถ้าตายก่อนก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคน ไปเริ่มเกม เจอกันในเกมจ้า เอาสวัสดีเพื่อนสวัสดี สวัสดีด้วยสวัสดีด้วย เข้ามาก็เจอเพื่อน อย่าเหลี่ยมด้วยถ้ามึงเหลี่ยมนะอีสัตว์กูตบเลย อย่ามาเล่นกับฉัน เพราะรู้ว่ามันจะไม่ดี อุ้ยเกือบตาย เพื่อนสู้ๆเพื่อนเอาเพื่อนเพื่อนซ้ำศพแต่มาโดนเรา จ้างให้ก็ไม่โดนฉันหรอก เอาระเบิดไปกินเลย โอ้ยโอ้ยเกือบไปแล้ว
ไปโรงเรียนเหรอ
ไปค่ะ
ไอหาจะแปดโมงอยู่แล้ว เรียนภาคบ่าย
โอ๊ยตาย เพื่อนแล้วมันไม่ออกมาเพื่อน กดไลค์เป็นกำลังใจให้ อุ้ย มีเพื่อนเยอะเกินไปอ่ะ เดี๋ยวต้องไปลบเพื่อนสักสองสามคนแล้ว มันอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงไหนเพื่อน โอ๊ยเจ็บโคตรโหด
ก็ต้องพูดแล้วว่าเรื่องไข่
ตอนนี้เราฆ่าได้สามคนเพื่อนฆ่าได้หนึ่งคนอยู่เลย
ต่อก็ช่างเดี๋ยวเราจะได้รู้ไง ว่าแม่มีไหมจะเอาเพิ่มไม่เอา
อยู่บนออกไป
ไปเลยเข้ามาทำไม
แม่ ไข่ขึ้นเหรอ ราคาของแม่ซื้อเท่าไหร่วันนี้
อืม ปืนนี้ซะด้วยถนัด
เนี่ยที่สามห้า
สามห้า
เล็งหัวนะจ๊ะ
ของไอ้แตงขึ้นเป็นสามหกสามเจ็ด
วันนี้แต่งตัวเป็นวายทู
มันแพงเกิน
เค เฮ้ไม่ใช่หรอก
วันนี้ไข่แม่ก็ไม่มีนะมีแต่ของยายลึกคนเดียว
เท่าไหร่
ได้สามสี่สิบโลมั้งขายสี่
อุ๊ย เอาสิไอวอลตั้งไม่ทัน
ถ้าสามหกก็ซื้อได้อยู่สามเจ็ดไม่ไหว
ตายแล้วเพื่อน
มาถึงนี่
เออสามหกซื้อได้ซื้อเลย
สามหกซื้อได้
เพื่อนคนนี้เล็งหัวเก่งว่ะ
ซื้อซื้อเลยลูกสามหกซื้อเลย
ไข่แม่ก็มีแค่นาลึกคนเดียว
นั่น
วันนี้มีแต่ระลึกคนเดียวยี่สิบกับสามสิบโลยี่สิบยังไม่มี
ไม่ต้องมาโชว์ไอวอลหรอกไอวอลเธอไม่มี skin เหมือนฉัน
วันนี้ไข่ตายไม่ใช่ไข่ไม่มีเลยวันนี้
อีบ่ายก็ไม่มี
ฉันรีบเอาไอวอลไปตั้งด่วน
กำลังต่อเขาอยู่ว่าเขาให้หรือเปล่าแต่ถ้าเกิดเขาไม่ให้ก็เอา
ได้เราก็สั่งไปได้แล้วก็เอาไม่ได้เราก็ทำยังไงล่ะมันไม่มี
ก็เอาไปก่อนไงก็เลยคุยกับแม่เผื่อไข่แม่ไว้เยอะ
เอาไปก่อน ไม่เผื่อเขาลดเผื่อเขาลดให้ได้
ถ้าพรุ่งนี้ของยายลึกมาถ้าได้น้อยก็เอาเข้าบ้านเลยจบ
ก็เดี๋ยวว่ากันเอาวันนี้ก่อน
อืม
ยังไม่รู้หรอกอากาศ
ไม่มีของนะรีบเก็บเลย
อากาศเดี๋ยวนี้จะเอาไงไม่รู้
เก็บเลยเก็บเลย
แตกหนึ่งจ้า ซ้ำไปทีหนึ่งเพราะเมื่อกี้ซ้ำเรา เราเล่นสักสองตาก็พอนะ เพื่อนทำไมชอบยิงจังเลยเราตกใจหมดเลย โอ๊ย ไม่ถนัดปืนนี้ว่ะ ตายเลยตู มันใกล้ตายแล้วเพื่อน โอ้ เพื่อน เขาตั้งไอวอลไม่ทันไง เพื่อนยิงไปก่อน หัวเน้นๆเลยนะเพื่อนเมื่อกี้ เยี่ยมเลยเพื่อนเอาไปเลย ตายไม่โดนไม่โดนไม่ไม่ไม่ เอาตายห่าแล้วเพื่อนกูตาย แล้วกูจะรอดไหมเนี่ยกูอยู่ตัวคนเดียว กูยังไม่ถนัดปืนนี่อยู่ด้วยแฮะ อุ้ย อุ้ยเขาหายไปไหนวะ ว้ายนั่นไงกูถนัด กูไม่ถนัดอะสิ อีสัตว์นี่ โอ๊ย โดนต่อยที่ตายเลย น้ำศพด้วย หลายรอบแล้วนะ อีหานี่ เอาลูกซองแม่งเลย เอาปืนเผาล่างไม่มอดไหม้ไปเลย นี่นี่ นี่ตอนนี้หกนาทีแล้ว ถ้าไม่พอก็เดี๋ยวจะรีบเล่นเลยนะ อุ้ย เพื่อนหนูตาย ตายด้วยปืนไฟเอา อืม อีนี่ บางอาจมาขึ้นมาบนนี้ เพื่อน เดี๋ยวเราจะรีบเอาไว้ว่าไปตั้งให้นะเพื่อน สงสารเพื่อนนะ เพื่อนโดนยิงหัวเลยอ่ะ เอาเพื่อนจะเผาทำไม อ๋อ อีนี่จะเผาเหรอ เผาก็ตายอยู่ดีจ้า เล่นสักตาหนึ่งก่อนก็ได้ เดี๋ยวตอนเย็นมาเล่นอีกนะทุกคน เย้ ชนะจ้า เล่นสวยๆ ตอนนี้เราฆ่าได้เจ็ดนะเพื่อน เก่งมากเลย เพื่อนโคตรโหดอะทุกคนเนี่ย เดี๋ยวจะไปโรงเรียนแล้ว ก็ตอนนี้ขอปิดคลิปก่อนนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวตอนเย็นมาถ่ายใหม่ เล่นสักตอนเย็นเล่นหลายตาเลยนะ เพราะว่า จะใช้เขาให้กล่องอะไรมาอีก เดี๋ยวไปรับของก่อนนะอื่นๆ กล่องอะไรอะ ไม่เห็นมีกล่องอะไรเลย อ๋อ จดหมาย ลบก่อน เชิญเพื่อนก่อนคนนั้นนะ คนนั้นอย่างโหดอะทุกคน เดี๋ยวไปลบเพื่อนเนี่ย เดี๋ยวจะแอดไปนะจ๊ะ โอ้ ลืมปิดคลิป เอาล่ะทุกคนขอปิดคลิปด้วยท่ากำหมัดนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ บ๊ายบาย